สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มประวัติศาสตร์สากล วันนี้เราจะ present เกี่ยวกับประวัติศาสตร์สากล ประวัติศาสตร์สากล ความรู้พื้นฐาน ประวัติศาสตร์ คือการศึกษาเหตุการณ์สำคัญของสังคมมนุษย์ในอดีต อย่างมีเหตุผลและปราศจากอคติ อารยธรรม คือการศึกษาพัฒนาการทางความคิดของระบบสังคมมนุษย์ที่ซับซ้อน บิดาแห่งประวัติศาสตร์คือเฮโรโดตัส ประวัติศาสตร์แบ่งออกเป็นสองสมัย คือสมัยก่อนประวัติศาสตร์ และสมัยประวัติศาสตร์ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ เป็นช่วงที่มนุษย์ไม่รู้จักบันทึกลายลักษณ์อักษร ปัจจุบันมีการยอมรับว่าประวัติศาสตร์เริ่มต้นมานานกว่า 5 ล้านปี ส่วนช่วงเวลาถือศักราช ทศวรรษคือรอบ 10 ปี ศตวรรษคือรอบ 100 ปี และสหัสวรรษคือรอบ 1,000 ปี ปฏิทินโบราณ จีนนับแบบจันทรคติทุกๆ 3 ปี จะเพิ่มเดือนที่ 13 ไป อินเดียนับแบบจันทรคติ สมัยคิงกนิกะ เริ่มนับเป็นมหาศักราช กรีกนับแบบสุริยคติค่ะ
ซึ่งประวัติศาสตร์สากลมีตารางแบ่งได้ดังนี้ ศักราช ได้แก่ มหาศักราช จุลศักราช รัตนโกสินทร์ศก พุทธศักราช คริสตศักราช ฮิจเราะห์ศักราช ซึ่งการเริ่มต้นของมหาศักราช กนิกะ ราชวงศ์กุษาณะ เริ่มต้นการใช้ ไทยรับเข้ามาผ่านเขมร จุลศักราช บุพโสรหันของพม่า รัตนโกสินทร์ศก การสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ในปีพ.ศ. 2325 พุทธศักราช พระพุทธเจ้าดับขันธ์ปรินิพพาน 1 แบบลังกา เริ่มนับทันที 2 แบบไทย นับหลังผ่านไป 1 ปี คริสตศักราช พระเยซูประสูติ ก่อนเริ่มคศใช้ เริ่มคศแล้วใช้ Anno Domini or in the year of our Lord ฮิจเราะห์ศักราช พระมูฮัมหมัด อพยพชาวมุสลิม จากเมกกะมามะดีนะห์ พ.ศ. 622 ใช้ในสมัยสุโขทัย ถึงอยุธยาตอนต้น จุลศักราช อยุธยาร5 พ.ศ. 2432 รัตนโกสินทร์ศก รัชกาลที่ 5 พ.ศ. 2432 ถึง 2455 พุทธศักราช รัชกาลที่ 5 ตั้งแต่ พ.ศ. 2455 ช้ากว่า พ.ศ. 621 ปี จุลศักราช 1181 ปี รัตนโกสินทร์ศก 2324 ปี คริสตศักราช 534 ปี ฮิจเราะห์ศักราช 1122 ปี
พวกเรากลุ่มประวัติศาสตร์สากลขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ